ย้อนเส้นทางรัก พีเค ปิยวัฒน์ โยเกิร์ต ณัฐชา สิบสอง ปีที่เคยมีกันและกัน ก่อนที่จะจบลงที่การแยกทาง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนเสียดาย ออกมาประกาศแยกทางสิ้นสุดสถานะคู่รักด้วยการจดปลายปากกาเซ็นใบหย่า พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร พิธีกรชื่อดังและนางแบบสาวโยเกิร์ต ณัฐชา บุญประชม ที่คบหาดูใจและแต่งงานรักกันมาร่วม สิบสอง ปี โดยเส้นทางรักของทั้งคู่หากย้อนกลับไปฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะมาก กว่าจะได้รักกันฝ่ายชายตามจีบอยู่นาน พูดเต็มปากเป็นรักแรกพบ หลังคบหาสาดความหวานใส่กันสุดๆ งานแต่งจัดขึ้นอย่างโรแมนติก ก่อนที่ความจืดจางจะเข้ามาแทรก ทั้งคู่เจอกันครั้งแรกที่งานเดินแบบแห่งหนึ่ง โดยพีเคเป็นพิธีกรที่งานนั้น ส่วนโยเกิร์ตไปเดินแบบ พีเคเผยว่าเห็นฝ่ายหญิงบนเวทีก็ถูกใจ เหมือนดั่งพบเจอรักแรกพบ จึงอยากทำความรู้จัก และให้คนไปขอเบอร์ให้ แต่ไม่กล้าโทรหา จนวันหนึ่งได้เป็นพิธีกรงานหนึ่งแล้วเจอกัน น้าเน็กจึงให้โทรหาโยเกิร์ตให้ แล้วต้องพบกับความผิดหวัง เพราะตอนนั้นฝ่ายหญิงมีแฟนอยู่แล้ว จึงตอบปฏิเสธ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เจอกันตามการออกงานต่างๆ และคงสถานะเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาโดยตลอด พีเคได้ทำหน้าที่ที่เป็นพี่ชายที่ดีและเฝ้ารอเวลามาโดยตลอด เจ้าตัวเคยเปิดเผยว่าสิ่งที่ทำได้ตอนนั้นคือรอ ก็รออยู่หกเดือนคอยเป็นเพื่อนที่ปรึกษา แต่ในใจเราเหมือนเป็นเสือที่ซุ่มอยู่ รอดูเมื่อไหร่เขาจะเลิก วันหนึ่งเขาเลิกกับแฟนแล้วเราถึงเข้าไป จนวันมาถึงวันที่รู้ว่าอีกฝ่ายได้โสดแล้ว จึงเริ่มเดินหน้าทำคะแนนจีบทันที ด้วยความมุ่งมั่นที่จะจีบและชอบใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทำให้โยเกิร์ตเริ่มเกิดความประทับใจ ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นจะมีหลายฝ่ายออกมาบอกกับโยเกิร์ตไม่ให้ยุ่งกับพีเค แต่เจ้าตัวก็เชื่อมั่นและอยากตัดสินใจเรื่องความรักด้วยตนเอง สุดท้ายทั้งคู่ก็ได้คบหากัน ในช่วงที่ทั้งคู่เริ่มคบหาเป็นแฟนกัน ถึงโยเกิร์ตจะตกเป็นผู้หญิงที่พีเคเฝ้ารอมาโดยตลอด แต่พีเคก็เคยเปิดเผยว่าเมื่อได้คบกันจริงๆ ในช่วงแรกคิดว่าอาจจะต้องเลิก เพราะตัวเองมีความเป็นผู้ชายสูง โยเกิร์ตก็มีความเป็นส่วนตัวและหัวแข็ง แต่สุดท้ายต่างคนต่างปรับเข้าหากัน ทำให้กลายเป็นเติมเต็มซึ่งกันและกัน กระทั่งตัดสินใจแต่งงาน ทั้งคู่ได้จรดปลายปากกาจดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนจะบินไปฉลองครบรอบวันแต่งงาน หนึ่ง ปี ตรงกับวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยก่อนหน้านี้หนุ่มพีเคเคยขอโยเกิร์ตแต่งงานในวันฉลองครบรอบวันขอแต่งงานที่นิวยอร์ก พีเคทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าสวมแหวนเพชรให้โยเกิร์ตอีกครั้ง ท่ามกลางเพื่อนสนิทที่ร่วมเป็นสักขีพยานเพียง ยี่สิบ คนเท่านั้น ทั้งคู่จัดงานฉลองวิวาห์กันในวันเลขสวย สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบสาม คริสต์ศักราช สองทับสองทับสองศูนย์ศูนย์สอง ที่ผ่านมาพร้อมกับปล่อยภาพพรีเวดดิ้งที่บินไปถ่ายทำถึงนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีแบ็คกราวด์เป็นสะพานบรุกลิน และมีการฉลองฮันนีมูนกันที่เมืองซานโตรินี ประเทศกรีซ ตามที่สาวโยเกิร์ตเคยร้องขอเอาไว้ กระทั่ง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพจดังแฉหนักพิธีกรชายอยากมีโลกสองใบ ชื่อของพีเคผุดขึ้นมาถูกโยงในโซเชียลทันที และในที่สุดท่ามกลางข่าวลือ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พีเค โยเกิร์ตออกมาพูดด้วยตัวเองว่าได้ตัดสินใจเลิกกันแล้ว เซ็นใบหย่าจบความสัมพันธ์ แต่เป็นการจบกันด้วยดี